สำหรับวันนี้เราซ่อมบานพับจอโน้ตบุ๊กนะครับ Acer ของคุณครูกุ้งแตก หลุดไปแล้วนะครับ แตกประมาณนี้นะครับแตกไปเลยหลุดออกไปเลยนะครับ เบื้องต้นนี่ครับ body ตรงนี้แตกออกไปแล้วนะครับนี่ แตกออกไปนี่ครับ แล้วก็หลุดออกมาอย่างนี้น็อตไม่มีมาแล้วนะครับครับโยกขึ้นมาโอเคนะครับ นี่โยกมาโอเคนะครับบานพับใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ามาดูบานพับด้านนี้นะครับ สวัสดีครับเจอกันกับผมช่างพงสำหรับวันนี้เราซ่อมบานพับจอโน้ตบุ๊กนะครับ Acer ของคุณครูกุ้งนะครับโน้ตบุ๊กหล่นนะครับคุณพี่บอกแจ้งมาโน้ตบุ๊กหล่นแล้วก็บานพับแตกนะครับอ่าแต่แตกประมาณไหนและโมเดลอะไรเราจะซ่อมกันยังไง และจะซ่อมแล้วกลับมาใช้งานได้ปกติไหมแล้วเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับคุณครูกุ้งและท่านผู้ชมไปรับชมกันครับ มาดูกันนะครับผมวางอย่างนี้เลยนะครับโน้ตบุ๊กนี่มันแตกเยอะนะครับ วิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตจับอย่างนี้นะครับ วิธีการขอโทษครับโดนกล้องต้องดูโมเดลตำแหน่งนี้นะครับจะเป็น Acer โมเดล อี เอ็กซ์ สองหนึ่งห้า สามสอง นะครับ อี เอ็กซ์ สองหนึ่งห้า สามสอง นะครับบานพับจอแตกนะครับแตกประมาณนี้ แตก หลุดไปแล้วนะครับ แตกประมาณนี้นะครับแตกไปเลยหลุดออกไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันก่อนนะครับว่ายังเปิดติดไหมนะครับ หลุดออกไปแล้วก็ประมาณนี้ครับ เสียบ supply นะครับขอโทษนะครับบางกล้องหน่อยหนึ่งมันต้องจับจอไว้นะครับกินกระแสหนึ่งแอมป์ กดเปิดเครื่องนะครับ หนึ่งจุดห้า นี่ยังมีภาพอยู่เลยนะครับ ยังยังเข้า โอ เอส ได้อยู่เป็น โอ เอส สิบเอ็ด นะครับ อ่าแต่บานพับแตกเยอะมาก อ่ะเก็บแบตเตอรี่แน่นอนถอดแบตเตอรี่เลย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ หลุดออกมาเลย นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ถอดออกมานะครับแล้วก็มาซ่อมกันมาดูกันว่า วิธีการซ่อมของผมประมาณไหนยังไงนะครับ โอเคครับไปทำกัน มาดูกันนะครับคุณคุณครูกุ้งผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นนี่ครับ body ตรงนี้แตกออกไปแล้วนะครับนี่ แตกออกไปนี่ครับ แล้วก็หลุดออกมาอย่างนี้น็อตไม่มีมาแล้วนะครับ นี่ อ่าวิธีการซ่อมของผมนะครับผมจะ คลายน็อตก่อนเลยนะครับอันนี้จะมีฝุ่นเยอะนะครับเห็นไหมฮะแข็งนะ ผมจะคลายน็อตออกก่อนนะครับแล้วก็ให้อ่อนก่อนทำความสะอาดวางจระบีวางน็อตนะครับ อ่า นี่ครับ คลายออกมาก่อนเลยนะครับ คลายให้อ่อนนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาด ทำความสะอาดฝุ่นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วมาทำความสะอาดวางจาบีก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าผมจะวางกลับยังไงนะครับวิธีการวางกลับได้เลยนะครับอันนี้ แต่ให้ให้ดูก่อนว่า body แตกออกไปนะครับน็อตหลุดเห็นไหมครับ หัวน็อตไม่มีมาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกันครับ มาดูกันนะครับคุณครูกุ้งนะครับผมได้วาง กลับไปใหม่แล้วนะครับอันนี้ใส่ Wi-Fi นะครับเห็นไหมครับมีน็อตครับใส่น็อตให้ใหม่ครับ แล้วก็บานพับ ผมก็คลายให้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ประกอบทั้งหมดกันแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมนะครับไปทำกันมาดูกันนะครับคุณครูกุ้งผมได้ประกอบมาเสร็จเรียบร้อยนะครับมุม body ด้านนี้มีแผลอยู่แล้วนะครับตกหล่นที่แตกอ่าแต่ก็สนิทนะครับอ่ะ มุม body ด้านนี้สนิทนะครับ ด้านนี้ก็สนิท อันนี้ก็จะมีรอยนะครับมีรอยหล่น น็อตผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับมาดูกันนะครับว่าบานพับโอเคไหม นี่ครับโยกขึ้นมาโอเคนะครับ นี่โยกโอเคนะครับบานพับใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ามาดูบานพับด้านนี้นะครับ ยกขึ้นมา นี่โอเคนะครับอ่ะมาดูมาเปิดเครื่องดูกันนะครับว่ายังใช้งานได้ปกติไหมนะครับ เสียบสะพายนะครับกินกระแสหนึ่งแอมป์ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับกดเปิดเครื่อง อ่ะ สักครู่หนึ่งภาพมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับในส่วนอื่นๆเป็นไมค์เว็บแคมนะครับ ยู เอส บี ทับแพดคีย์บอร์ดนะครับว่าใช้งานได้ทุกอย่างไหมนะครับและผมก็จะแจ้งคุณครูกุ้งอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกัน เข้า โอ เอส หรือเปล่า โอเคนะครับเข้า โอ เอส แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้แล้วก็จะแจ้งคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูกุ้งนะครับที่ไว้วางใจนำโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลกัน และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ